หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ปึ๊บ
เออ
เอาละ
เออ
วันนี้เว้ย
เออ
กูซื้อมาละ 12 กล่อง
เออ 12กล่อง
ยังไงซะวันเนี้ยมันก็ต้องได้
ป๋าว่ะ
อืม
เออต้องมาแล้ว
ไม่ถึงได้รถ
เกลือ
อืม
<chuckles>
เฮ้ยอย่าคิดงั้นดิ
มามามา
เนี่ยรู้ไหมเนี่ยเอา K1S มา tier 6เลยมันต้องได้กล่องที่หกเชื่อกู
มา
อ่ะ
โอ้
เปิดกล่องเลย
ลองไป
ไปเปิดเปิดเปิด
กล่องที่หกโอเค
กล่องที่หก
โอ้ย
มามา
เออ เอาละกล่องแรก เราควรจะ
กดกดกด
หมุนหมุนเมาส์ก่อนหมุนเมาส์ก่อน
ทวนเข็มนาฬิกาห้ารอบ
อืม
มันต้องหกไม่ใช่เหรอวะ
เชื่อ ห้ารอบเออ
<chuckles>
โอเคงอบก่อนละ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ปึ๊บ
ปึ๊บ
สองร้อย
ร้อยทอง
ตัวพี่สวยตัวพี่สวย
โอ้โห
โอ้หมุนใหม่
โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่
เปิดใหม่ปะ
ได้อยู่
เปิดใหม่เหรอโอเค
ทำไมวะ ไม่คุ้ม
ถ้า
อื้อหือเนี่ยรถถังเนี่ยรถถังได้แล้ว
นี่เหี้ยเลยนะ
<laughs> แต่ก็
<chuckles>
ถังเนี่ยห้าคันเลยเห็นไหมเนี่ย
อ่ะทีมรีวอร์ด
เนี่ยก็หมุนหมุนห้างออกก็ได้ห้าคันเลยไง
อ่ะ
เอออืม
เอาไปก่อน
โอเคไปไปไป
ไปต่อไปต่อ
ที่ มีตั้งเยอะจังเหลืออะไร
เปิดต่อ
รอบสองเว้ย
11 กล่องครับพี่น้อง
ปึ๊บ ปึ๊บ
อื้อหือ
เอาใหม่เลย
อันเนี้ยเปลี่ยนจริงๆไม่ไหว
มัน10 ทอง
กูไม่ไหววะ
มันต้องมาว่ะโอ้โหรถถังอีกแล้ว
ไอสัตว์
โอ้
ไม่ใช่
อีกแล้วอ่ะ
ไปต่อ
อาจจะเพราะตาเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไร
ก็นี่ไงรถถังนี่ไงเออ
คนต่างแต่ไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
เออ
อยากได้รถถังเสียบให้ไอคอนทองทองใช่ไหม
เอาเปิดต่อ
เออ
เอาดินี่เนี่ยมีสีทองให้แล้ว
กล่อง กล่องที่10
นี่ไงออกมาแล้ว อื้อหือ
โอ้ได้อยู่ได้
เก็บเก็บเก็บ
เอาไงนะโอเค
เดี๋ยวมึงได้รถอีก
เมื่อกี้คุ้ม
กล่องที่เก้าแล้ววะกูควรจะทำอะไรก่อนดี
กด
<chuckles>
ทำใจ
ไปเลยกดแบบ
เอางั้นรอกดตอนสีทองขึ้นเองไง
กด ไปเรื่อย
เออเนี่ย
ๆฟึบโอ้โห
กูขอเปิดใหม่ได้ไหมอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้
รถถังห้าคันว่ะ
เปิดเปิดเปิด ฮึบ ฮึบ อุ้ยโอ้ จบเลยอะ
ไอสัตว์เอ้ย
อ่าไปไปไป
โอ้เหี้ยควยวอลเกมมิ่ง
อย่าไปด่าเขา
เฮ้ยมันยังไม่ถึงหกกล่องเลยเฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น ไปต่อ ฮึบ
มาครับ
ๆโอ้โห
หมุนเลย
กูเปิดใหม่ให้ไวไงโอ้
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยอันนี้ดีหายากว่ะ
อันนี้โอเคอันนี้โอเค
โอเคคูณเงินคูณเงินใช่ไหม
คูณเงินคูณเงิน
คูณห้าเลยนะ
อย่างนั้นก็ดี อย่างนั้นก็ดีดีกว่าไอ้เนี่ยไอ้ถอดอุปกรณ์อะ
เออ
จริงจริง
ถอดอุปกรณ์มูลค่า10ทอง
เหลือเจ็ดกล่องละ
มาต่อ
เลขเจ็ดน่าจะเป็น lucky number ของพวกกู
ไป ฮึบ
มันต้องมาแล้วพี่น้อง โอ้โหมาจริง
โอ้โห
มา
อ่าน
มา
หมุนใหม่เลย
มาหาพ่อมึงไงสัส เอาไป
เฮ้ยฟึบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
คุ้ม
เฮ้ย
อันนี้ดี
มาก
ได้อยู่ได้
อันนี้ดี
คุ้มคุ้มคุ้ม
เลยเออเออ
อันนี้ได้
ยังดีเว้ยยังดียังดี
เกมเลยเกมเลย
เกมมาอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
คุ้มคุ้ม แต่กูจะได้เงินไหมเนี่ย
นั่นแหละขอรถถังทองทองตรงด้านล่างน่ะเอาเลย
<chuckles>
อืม
มาเลย มา
ขอบเป๊ะ
ปึ๊บ
ทองร้อยครับทองร้อย
รถ
ติ้ง
มือ
ถังไหมครับพี่น้อง
เราพอ
ไอ้สัตว์นี่
ได้แต่ทอง
โอ้โห
โอ้
ได้แล้วครับ10 คันครับพี่น้องโอ้โห
10 คันนะครับพี่น้อง
<chuckles> เกม เกมไปเกมไป
คุย
อะไรก็ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
<chuckles> จะได้ไหมว่าแต่มัน
ห้าของสุดท้าย
เออเปิดต่อไป
ได้ปวด
กดกด
เชื่อมั่นในพระเจ้าตากเลย
เออเจ้าตาก
เออเจ้าพระเจ้าตากกูงูพระเจ้าตาก งูพระเจ้าตาก
โอ้โหยังยังยัง
งูพระเจ้าตาก
เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออเออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เฮ้ยเอ้ยเอาอีกรอบไหมล่ะ reopen
ไม่แต่ถ้า reopen จะไม่ได้อันนี้แล้วนะ
เอามา
เออช่างมันดี
เอาเนี่ยโอเคแล้ว
วัดเลยวัดใจเลยยังไงกูมี3 วันอยู่แล้ว
เออวัดใจวัดใจหน่อย
เอาเว้ยงูพระเจ้าตาก
มา
โธ่
เอา
บอกแล้ว
งูพระเจ้าตากแตกพ่าย
ไปไป แตกควายไปต่อ
โถ่เว้ย
สี่กล่อง
ใคร
ไปต่อ
เว้ยเฮ้ย
ไอ้ยงเว้ย
สี่กล่อง โอ้ย
ยังยังยังอยู่ยังอยู่
จะตะ เอา เออ
กด enter ได้ไหม
อื้อ อ้าหมุน
หมุนใหม
หมุน
่
โอ้จากกล่าวนะโมสามจบครับพี่น้อง
<coughs>
ให้มันได้ทีเถอะ
โอ้
กดอะไรอะ
พอได้แต่มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ตัง930,000มาตอนเนี้ย
รวย มาล้านหนึ่งแล้ว
สามกล่องวะ
ไปต่อ
สามกล่อง
ฮึบ
ทำไงดี
ต้องกดแล้วจังหวะนี้ ไม่ต้องรอแล้ว
บอกสรรเสริญไกจินหน่อยดิ
ไกจีนจงเจริญครับ
ไก่จินจงเจริญครับไก่จินจงเจริญ
ไกจี
ไก่จินจงเจริญ
น เอ้ย
เอา เอาไง
เอาไงดีอะตังกูงานแล้วนะถ้าเก็บไปอะ
เก็บเถอะ <chuckles> ปล่อยให้มันล้านไป
เปิดใหม่ไหม
ก็กูว่าเอาเงินงานก็ได้เออ
เก็บเถอะ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บไว้กันเก็บ
เดี๋ยวเปิดใหม่ได้ไอ้ถอดอุปกรณ์
เอออันนั้นกูกลัวมากเลย สองกล่อง
เดี๋ยวพอเลย
อะไร อะไรก็ได้ไม่เอาตัวปลด
สองกล่อง
เออ มาให้หน้าต้องได้แล้วอ่ะ
เอ้ยเฟสขอคำพูดที่นายพูดอยู่กับเราหน่อยเมื่อกี้ได้ไหม
เฮ้ย
อ๋ออันเนี้ยนะ
อ่า
เออความโชคดีมีได้ไม่แค่เพียงสามครั้งความซวยไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว
ไปเปิดเลย
จัดไป
ได้
โอ้ โห
ขอความโชคดีอยู่กับฉัน
สามครั้งเว้ย
อืม
นี่ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ โอ้ยเหี้ย
พอเถอะ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
เกมไปเกมไป
เฮ้ย
ไม่เลย
บอกแล้ว ความซื้อไม่ได้แค่ครั้งเดียวเว้ย
อันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
มาถึงขั้นสุดท้ายที่จะสวย
ครั้งสุดท้ายที่กูจะได้เนี่ยไอ้สัส
เปิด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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวในกล่องสุดท้ายก็มันต้องแบบเออ เอาไงดีวะต้องให้มันบิวๆหน่อยอ่ะเออ
โอ้โห
มามา
เอาละ
มา
ของสุดท้ายขอพลังแห่งวอลเกมมิ่งและไกจินจงอยู่กับข้า
ในคนละบริษัท
กูว่ากูไม่ได้หรอก
มาดิ
ยินดีด้วย
อย่าพูดอย่างนั้นสิหมุนใหม่โลด
อันนี้หมดใหม่เหอะ
อย่ามา
อืม เอาละครับ
เออ
การสุ่มเสี่ยงแห่งโชคชะตา
เอารถเอ
เดี๋ยวหมุนสามรอบหมุนสามรอบ
โอ้โห
โอเค โอเค
เนี่ยได้รถทองนะเห็นไหม
อืม
ได้เลขหนึ่งอ่ะ
<laughs> ก็คุ้มค่าไหมไหนดูซิได้อะไรมาบ้าง
พรีเมียม 4
ได้ความ
ได้
วัน
ได้เงินมาเท่าไหร่วะสี่800,000แล้วก็ได้พรีเมียมมา4 วัน
มีทั้งหมดงานสี่
มูลค่ามากกว่า200แน่นอนแต่ว่าแบบ
อืม
เชิญรับยาช่องสี่ค่ะ
มันดูยังไงไง
คุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วกลับบ้านกลับบ้านแยกย้าย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวกูขอตัวไปรับ ยาโรคไตช่องสี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
<laughs> บ๊ายบาย
โอเคสก็สวัสดีบาย
สวัสดี